มันก็บ่ขึ้นจ้ะพี่ต้อย รอเอื้อยข่อยซอยว่าซั่นมา พี่จอมไปเอาน้ำให้หลานก่อนจ้ะ จ้าพี่จอม อันนี้กุ้งเฮ็ดอันกระเทียมใส่น้ำผึ้งดอก รถตัดข้าวโพดจ้ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ กุ้งก็เลี้ยวไปเด้ กุ้งอยู่ในเจ้านั่นน่ะ คุยไป คือเน็ตกุ้งก็เป็นติ้วๆ It's okay นะ อาหารว่า ถ้าเป็นแอปเปิลเนี่ย ถ้าเป็นหมากแอปเปิลบ้านเฮาเนี่ย กินกาแฟก่อน สวัสดีเธอ ฉันกลับมาแล้วเด้อ ฉันกลับมาบ้านแล้ว เธอแวะมาได้ แครอทก็บ่ต้องคน เอาใส่ไปแล้วตุ๋นไปเลย แซ่บ เชื่อเอื้อยนี่ หอมหัวใหญ่มันสิละมุน หอมหัวใหญ่เนี่ย แม่นจ้า พี่หน่อย กุ้งผ่านเลี้ยวแล้วจ้า กุ้งผ่านเลี้ยวมาได้โดนแล้ว ยอดแล้ว อยู่นี่ต้องไปหาหม่องฟาร์มมันที่เขาเฮ็ดเลี้ยงแบบออร์แกนิกพุ้นเด้พี่ บ่แม่นแล้ว พี่แดงตัว <laughs> สวัสดีจ้า คุณระเบียบ สวัสดีน้องกุ้งมาแล้วค่ะ ไปเยี่ยมบ้าน ดู ลองทำดูค่ะพี่ตุ้ม กุ้งน่ะ มาฮอดเพิ่นบอกว่ากุ้งสิเว้าเรื่องแม่ย่าอ่านอยู่ แต่ก็ให้ได้จัก 600 จังนอน ฮิฮิ ว่าซั่น ยินดีด้วยจ้า จริงๆ เพิ่นว่า จริงๆ ยินดีจริงจริงจ้า ว่าซั่น ยิน คนรวยเทรดอยู่เนาะ คนรวยเทรดอยู่ สบายเลยพี่ แบบมันเฮ็ดให้ชุ่มคอ กุ้งบ่ได้ กุ้งแฮ่งเป็นคนจั่งซี้เด้ พี่จอม กุ้งก็แบบ น้ำผึ้งบ้านเฮาหลายอยู่แล้วแหมพี่จอม ฮันนี่บ้านเฮาเนี่ย โอ้ มาไปกินข้าวติพี่จอม หรือว่าจั่งใด ถูกแกงอ่อมเฮาก็บ่ได้ดอกเอื้อย เสียนี่ กุ้งบ่กินเด้อ แนวกินฝรั่งนี่กุ้งบ่กินเลย จั่งใดกุ้งก็บ่กิน ผัวบ่ หรือว่าเธอบ่ไปเฮ็ดงาน ไอ้ฮันนี่ เธอไปเฮ็ดงานบ่ สวัสดีจ้าน้องน้อย สวัสดีค่ะนางเอกน้อย สวัสดีค่ะพี่ตุ้ม สวัสดีค่ะพี่ตุ้มเบลเยียม กุ้งก็คิดว่าพี่ต้อยผ่านหมดแล้วเด้นี่ ความคิดกุ้ง คัน ทักทายน้องจูดคืนเลยจ้ะ นั่นเห็นบ่ ทางนี้กว่าจะผ่านเสียงแทบไม่มีเลยจ้านั่น
เพราะว่า เมื่อวานไลฟ์สดแค่ชั่วโมงเดียวนึง เดี๋ยวเราต้องให้มันครบ
คนอื่นไลฟ์ เอา มาถึงบ้านถึงจะเห็นเฟซ เอาพี่ตุ้มเข้าบ้านแล้วบ่จ้านี่ พับผ้าแล้วก็สิได้อัน พับผ้าสิได้เอาไปก่อนเข้ากุ้งใหญ่ <laughs> สาวนิดใหญ่กุ้งจ้าเข้าใจแล้วเห็นแล้วว่าจะอ่านเนาะคนหัวกระตื่น ผู้ใดอีกล่ะ เห็นผู้ใดก็กับอังคณาอันเธอกุ้งเห็นตุนเนื้อนี่ล่ะ แต่ว่าหอมนี่หอมก็ต้องเป็นหอมอันหอมแขกนะแม่หอมหัวแดงนี่ไงนะแม่ แล้วก็ตุ่มลูกกำนันหั่นบ่จ้า น่าจะเข้าบ้านแล้วจ้าคิดว่าเนาะจ้าพี่อันพี่จอมเพราะว่ากุ้งก็บ่เห็นเนาะจ้า โอ้ออลี่ หืม ครูอ่อนติ อยู่เปลี่ยนชื่อใหม่ติครูพี่จอมไปเอาน้ำให้หลานก่อนจ้า จ้าพี่จอม อันนี้กุ้งอันกุ้งเฮ็ดอันกระเทียม ใส่น้ำผึ้งดอย เน็ตกุ้งดีบ่พี่จอม นี่คือหมุนติ้วๆ แบบนี้ดีกว่าเนาะ กุ้งกินจั่งซั้นเลยเพราะว่ากุ้งกินบ่ได้ ห่าลางมื้อบ่มีฮอดข้าว ห่าลางมื้อผัดมาม่ากินผู้เดียว ลูกก็เหลียวเบิ่งบัดทีนี้ ขึ้นไลฟ์เช้ากับตอนบ่ายค่ะ บ่ได้เว้นระยะเลยจ้า ยัง อ๋อจ้าโอเคค่ะทางนี้ 8:06 จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่จอมมาคนอื่นไลฟ์ เอา มาถึงบ้านถึงจะเห็นเฟซ เอาพี่ตุ้มเข้าบ้านแล้วบ่จ้านี่ พี่ต่อยผ่านมาได้2 เดือนกว่าแล้วบ่ แม่นบ่จ้า ป๊าด สู่ลองเบิ่ง นั่งเว้าแวะๆนี่ ที่สำคัญที่สุดคือพลังสามัคคีแม่นจ้ะพี่แม่นจ้ะพี่จอม โอ้ยใส่ใจเลยค่ะ <laughs> ว่าซั่น ทำไว้เยอะ ไอ้เฮ็ดไว้เทื่อละโอ้ไว้เด้อจ้าแน่นอนจ้าแข็งแข็ง ทั้งเข้มทั้งแข็งนี่ล่ะแน่นอนบ่มีปัญหาจ้า ได้อยู่แล้วพี่ตุ้มกุ้งคนแบบ กุ้งอัน มานั่งอันอยู่หลังใต้ตาราง หนึ่งรองตาสวัสดีจ้า บ่เขียนเนาะ สิฮู้บ่ว่าเป็นไผเนาะ แต่ก่อนหมู่พุ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณคุณลุงรตีเด้อจ้าเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้ก็สิคือเพจนะจ้าสิง่ายกว่า เวลากุ้งเปิดกุ้งก็เปิดสองอันจั่งซี้จ้า เขาเลยลอยไปแต่หึงก็บ่รู้เรื่อง <laughs> โอ้ ประดับเกียรตินี่บ่ได้ธรรมดาเด้อบ่อดอ่ะ กุ้งมาใหม่ๆปี 2008 เนาะ กุ้งเดินทางมา บ้านนี้กุ้งนะ กุ้งเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้ ต้อยผ่านแล้วเด้นี่ แม่นพี่ตุ้ม กุ้งก็คิดว่าแม่นพี่ต้อยผ่านหมดแล้วเด้นี่ กุ้งก็แม่น กุ้งก็คิดคือกัน ยายได้ยินเสียงกุ้งบ่ สวัสดีค่ะ อยู่ใต้ตารางบ้าน ไม่รู้มันเป็นอะไรค่ะ เพราะอะไรก็ไม่ทราบ มันให้กุ้งแค่ป4/9ได้ ถ้าเฮาสิไปเด้นี่ ถ้าเฮาสิไปข้างหน้า เฮามาต้องแบบนี้เลยเด้อจ้ะ แสดงว่าของน้องจูก็ใช้แต่เฟซอันเดียวนี่ติจัว แม่นบ่สิ เป็นที่ระบบบ่จ้ะ มันคิดว่าเนาะ มันขึ้นช้ามากเลยเด้พี่ต้อย บ่ได้ สวัสดีจ้าน้องน้อย สวัสดีค่ะนางเอกน้อย สวัสดีค่ะพี่ตุ้ม สวัสดีค่ะพี่ตุ้มเบลเยียม
เราเลยต้อง แม่นบ่ ว่ามันแม่นนะ Yeah, I wasn't here.
โรส สบายดีค่ะ คุณน้ำฝนโรส แม่นบ่ มันขึ้นเป็นอะไรอยู่ค่ะ ดองใส่กระเทียมค่ะพี่มีนา เตรียมกุ้งกะเสียมาเฮ็ดหยังแน่ เพิ่นก็สอนกุ้งแฮปเฮ็ดอันแอปเปิลพาย อยู่นี่เขาจะเอิ้นสตูบีฟเนาะ ตุ๋นเนื้อน่ะแหมพี่จอม พี่ตุ้ม อันน้องจูนำอยู่ดอกพี่มีนาสิได้ขึ้นแล้วแหม มันบ่ให้ขึ้นแหม มันจ่อไว้หยังฮึ พี่มีนาเวลาลดหรือว่าเวลาขึ้นบ่เข้าใจ น้องดูไลฟ์พี่มีนาประจำจ้า สวัสดีน้องกุ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้มันไม่เด้งไปเลย สวัสดีทักทายทุกคนจ้าว่าซั่น ขอบใจจ้าจู สวัสดีจ้าน้องนิด สวัสดีค่ะพี่รัตดา ให้เราก็ไปซื้อ beef stock ไหม อันเขาเอิ้นอิหยังก่อน น้ำต้มซุป ที่เขา แต่ยังไม่ผ่านเรียวโบนัสแล้วก็ Subscribe นี่เหรอพี่ แม่นบ่จ้าพี่ต้อย เพิ่นคือสิ น้ำมันบักพร้าว เพราะว่าลูกชายเพิ่นกินอัน น้ำมันอันนี้บ่ได้เนาะเพราะว่าสามีเป็นจุด 2 ป4/9.5อย่างเงี้ย พี่ตุ้ม ต่อต้อยต่อตุ้มนี่ล่ะ ต่อตึมพร้อม ไหนพี่มีนา ดองหมากแอปเปิลดองแบบใดพี่มีนา